คนที่เคยเกิดเป็นพญานาค และในชาตินี้เป็นมนุษย์แล้วนั้น มักจะเป็นคนที่มีจิตใจที่ ร้อนรน มักเป็นคนที่ขี้โกรธโมโหง่าย แต่ก็มักเป็นคนที่มีสติที่ดีอยู่ตลอดเวลา รู้ว่าโกรธ รู้จักระงับจิตใจของตัวเอง เป็นคนที่มีจิตใจบุญสุนทาน เป็นคนที่รักพ่อรักแม่ เป็นคนที่ชอบเป็นห่วงเป็นใยผู้อื่น เป็นคนที่มีความรักความเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน เป็นคนที่สงสาร เป็นคนที่รักสัตว์ เป็นคนที่ชอบเดินทางสันโดษ เดินทางท่องเที่ยวไปสถานที่ต่างๆ อาจจะเป็นถ้ำอาจจะเป็นสถานที่ธรรมชาติ และก็เป็นคนที่บางครั้งก็ชอบมักนั่ง